เข้าสู่ช่วงเวลาส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชัวร์ก่อนแชร์ Checklist ขอรวมคลิปที่สุดแห่งปีที่มียอดผู้รับชมสูงสุดบนแพลตฟอร์ม YouTube ของชัวร์ก่อนแชร์มาฝากกัน จะมีเรื่องใดบ้างไปรับชมกันครับ และนี่คือที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มะม่วงสุกคุมน้ำตาลต้านเบาหวานดีต่อหัวใจจริงหรือ
ก็อยากจะบอกว่าเป็นการพูดเกินกว่าความเป็นจริงและจะทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดและอาจจะไปบริโภคผลไม้หรือว่ามะม่วงเนี่ยที่มากเกินไป
เขาบอกว่ากินมะม่วงสุกคุมน้ำตาลต้านเบาหวาน
บริโภคมะม่วงเป็นปริมาณมากจะช่วยควบคุมเบาหวานได้เนี่ยไม่จริง
เขายังบอกว่ากินมะม่วงสุกก็ยังดีต่อหัวใจด้วย
เป็นการกล่าวอ้างเกินกว่าความเป็นจริง เพราะการเป็นโรคหัวใจจริงๆมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง เพียงแต่มีข้อเท็จจริงเนี่ยว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเนี่ยมากกว่าคนปกติอาจจะเป็น สองถึงสี่ เท่า ก็อยากจะบอกโดยภาพรวมของท่านที่มีความเสี่ยงกับการเป็นเบาหวาน หรือว่าเป็นเบาหวานอยู่แล้ว ไม่ควรกินเกินหนึ่งผลต่อวันโดยการแบ่งกินเป็นสองครั้งค่ะ และที่สำคัญที่เรามักจะได้ยินกันเสมอคือการกินผักผลไม้ห้าสี เนื่องจากว่าจะมีสารสำคัญที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งสารสำคัญต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายในแง่ของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติ
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์ว่ามะม่วงสุกคุมน้ำตาลต้านเบาหวานและดีต่อหัวใจนี่เป็นยังไงครับ
คือการกินมะม่วงเป็นประจำทุกวันในปริมาณมากและจะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานและโรคหัวใจนะไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อค่ะ
ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิธีทำให้แอร์รถเย็นฉ่ำเรื่องที่ช่างไม่เคยบอกจริงหรือ
ก็เรียกว่ามีข้อที่จริง แล้วก็มีข้อที่ควรจะต้องอัปเดตตามรถยนต์ยุคใหม่ๆที่มีการปรับการทำงานไปครับ
ข้อแนะนำแรกก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ควรปิดสวิตช์ควบคุมคอมเพรสเซอร์ก่อน
ข้อนี้ครับจริงในรถยุคเก่าครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตัวรถนะครับตั้งแต่ถอยมาสักประมาณสิบกว่าปีนี้ระบบมีการออกแบบครับเพื่อที่จะป้องกันความเสียหาย
ข้อแนะนำที่สองเริ่มต้นด้วยการใช้ความเร็วพัดลมสูงเพื่อไล่ความร้อนออกไปจากนั้นจึงเปิดสวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์และปรับอุณหภูมิที่ต้องการจริงไหมครับ
ก็ข้อนี้ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเหมือนกันการทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ
ข้อแนะนำที่สามถ้าอากาศเย็นเกินไปให้ใช้วิธีปรับอุณหภูมิแทนการปัดช่องแอร์หนี
ข้อนี้จริงเลยครับแล้วก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะครับเราอาจจะขับรถออกจากลานจอดรถกลางแจ้งแล้วรู้สึกร้อนก็ตั้งอุณหภูมิมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พอขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอเขาทำความเย็นภายในห้องโดยสารถึงแล้วบางครั้งลมที่ปะทะเราอาจจะเย็นเกินไปการบิดออกเนี่ยจะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ยังคงต้องต่อการทำงานต่อเนื่องอยู่การปรับอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นกลายเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ใกล้ๆ ยี่สิบห้า แบบนี้เนี่ยคอมแอร์นะครับก็จะมีการตัดการทำงานบ่อยก็จะทำให้ลดโหลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์คอมก็จะไม่ต้องทำงานหนักยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์ก็จะไม่ต้องไปหมุนปั่นคอมเพรสเซอร์โดยไม่จำเป็นก็จะประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ
ที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลจริงหรือ
จริงบางส่วนค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องรอข้อมูลที่แน่ชัด
ข้อแรกเขาบอกว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลจะทำลายแบคทีเรียในลำไส้
มีงานวิจัยจริงๆค่ะว่าการกินสารให้ความหวานเหล่านี้เนี่ยจะทำให้แบคทีเรียในลำไส้มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่บางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี
ข้อ สอง เพิ่มอัตราภาวะหัวใจหยุดเต้นและเสี่ยงโรคหัวใจเฉียบพลัน
มีงานวิจัยที่บอกถึงความเชื่อมโยงที่กินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วเกิดโรคพวกนี้ แต่ว่าหลักฐานหรือว่ากลไกต่างๆเนี่ยยังไม่มีการบอกเลยว่ามันจริงหรือไม่จริง
ข้อ สาม มีฟอสฟอรัสสูงส่งผลโดยตรงกับการทำงานของไตเสี่ยงไตบกพร่อง
น้ำอัดลมทั้งมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลเนี่ยถูกผลิตด้วยกรดฟอสฟอริก ซึ่งกรดตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดฟอสเฟต ดังนั้นน่ะสำหรับคนที่ต้องการจะดูแลเรื่องไตมากๆ ก็ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำอัดลมทั้งมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลเลย
ข้อ สี่ น้ำอัดลมมีกรดฟอสฟอริกสูงจะไปทำลายแคลเซียมในร่างกาย
จริงค่ะ คือน้ำอัดลมอะค่ะ มันจะไปเพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ทำให้ปัสสาวะออกมากขึ้น แร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ย ก็จะออกไปพร้อมน้ำปัสสาวะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสาเหตุให้มีภาวะกระดูกพรุนได้
และทั้งหมดนี้คือที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมกดติดตาม YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจอัปเดตใหม่ทุกวันของเราครับ นอกจากทาง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์แล้ว เรายังมี community TikTok Instagram X และเพจ Facebook ชัวร์ก่อนแชร์ แหล่งรับชมอินโฟกราฟิก และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงฉบับสั้น เพื่อเสริมสร้างความรู้เท่าทันให้เข้าถึงคุณผู้ชมได้มากขึ้น สามารถกดติดตามได้เช่นกันนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์